มาณหนึ่งนาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็คอยสูบลม เพราะว่าความร้อนพวกนี้ค่ะ จากไฟมันจะไปเผาท่อส่งน้ำมันก๊าซกับเข็มนมหนู เพราะว่าถ้าท่อท่อส่งน้ำมันก๊าซกับเข็มนมหนูมันไม่ร้อนเวลาน้ำมันก๊าซมันวิ่งขึ้นไป จากที่น้ำมันก๊าซอยู่ด้านล่าง
อืม
ร้อนนะคะ ร้อนนะคะห้ามจับห้ามจับ
อืมอืม
ดีใจห้ามจับ
อืมเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังลูก อืม
เดี๋ยวมันจะเหมือนหลอดไฟเลย ดูดูดูสังเกตดีๆนะ คือตัวนี้มันจะไม่ระเบิดเพราะว่ามันเป็นน้ำมันก๊าซอะค่ะ
อืม
เพราะน้ำมันก๊าซอย่างน้อยมันแค่ติดไฟแล้วไฟลุกพอเราปล่อยลมดับท่อส่งน้ำมันก๊าซก็คือไฟมันก็จะดับอะค่ะ
อืม
ก็คือไอเป็น ดับเบิลยู พวกนี้มันจะไม่มีระเบิดค่ะ
อืม อ๋ออันนี้ติดแล้ว
อ่าอันนี้คือคือยังอะค่ะ แล้วก็รอประมาณอ่าน้ำมันแอลกอฮอล์เหลือประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของถ้วยค่ะ แล้วก็ปล่อย
อืม
ท่อส่งน้ำมันก๊าซ
อืม
ถอยนะ
รุ่นนี้ทำจากที่ไหน
เยอรมันค่ะ
อ๋อเยอรมัน
นี่ค่ะ ติดแล้วค่ะถ้าติดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ที่เราจะเร่งความสว่าง
อืมสว่างเลย
หรือ
อืม
เบาความสว่างอยู่ที่ท่อส่งน้ำมันก๊าซตัวนี้ค่ะ
อืม
แต่อย่าปิดเลย ถ้าปิดเลยแล้วก็คือดับเลยแล้วต้องจุดใหม่ ก็ค่อยๆหรี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะสามารถหรี่แสงได้เงี้ยค่ะ เหมือนแสงมันเข้มไป แล้วก็หรี่ หรือว่าเราต้องการให้มันสว่างก็จะอยู่ที่เรา
อืม
ใช่ค่ะ มันอยู่ที่น้ำมันก๊าซอะค่ะ ไส้ไส้ที่โดนจุดแล้วลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนคล้ายๆผงถ่าน แต่ว่ามันจะมีการแข็งตัวเพราะมันจะมีสารพวกอ่า โพมิอ่าพรีเมียมหรืออะไรเนี่ยค่ะคือสารพวกนี้มันจะมาจากประเทศอเมริกา